สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กลับกันเข้ามาอยู่ในช่องจีจ้า funny กันอีกแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปที่เราเล่นเกมนะคะ แล้วก็คลิปของเราเองนะคะ ก็ คนที่ติดตามเราเพราะว่าคลิปที่เราเล่นเกมก็ขอบคุณนะคะ ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะคะ เพราะว่าเราก็ยังจะลงคลิปเล่นเกมเหมือนเดิม แล้วก็คลิปแมวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าช่วงที่เปิดเทอมเนี่ยเราอาจจะลง เหมือนเดิมหรือว่าอาจจะลงน้อยขึ้นก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนกันนะคะ ในงบ หนึ่งร้อยบาท อืม เราจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนในงบหนึ่งร้อยบาทกันนะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะคะ แต่ว่าเราจะเอาเฉพาะ สิ่งที่เราจำเป็นมากๆนะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราก็มีอยู่แล้ว ก็จะเก็บไว้ซื้ออย่างอื่นด้วยนะคะ โอเค ก็ฝากติดตามคลิปที่เราเพิ่งลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอัดคลิปวันไหนเนี่ยก็คืออยากรีบตัดต่อแล้วก็ลงวันนั้นเลยนะคะ ก็วันจันทร์นี้เนี่ยเราก็จะเปิดเทอมแล้ว ก็คือเราเปิดเทอมวันที่แปด พฤษภาคมนะคะ ก็เหมือนโรงเรียนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเปิดที่หลังเรานะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ท็อปแลนด์กันดีกว่านะคะ หรือไม่เราก็จะถ่ายคลิปไปด้วยตอนที่เราอยู่บนรถนะคะ คนคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ท็อปแลนด์นะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนเราก็ซื้อมาแค่สองอย่างเท่านั้นนะคะ นี่มีอันนี้ปากกาแล้วก็ลิควิด ส่วนอย่างอื่นก็คือมีครบหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือมีครบหมดแล้วที่บ้าน กระเป๋าดินสออันนี้ก็จะใช้อันเก่านะคะ นี้ ก็เราเทอมนี้นะคะ เราก็จะ ปีนี้นี่ปีนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นป หก ค่ะ แล้วการที่ขึ้นป หก มัน ต้องมี ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะมีหรือเปล่า ก็ เราก็จะมาเริ่มปากกาค่ะ มาเก็บปากกาออก อุ๊ย แกะทางไหน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสมุดของ เทอมเก่านะคะ ก็คือเป็นสมุดเรียนซัมเมอร์ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เราจะเอาไว้เป็นสมุดวาดเล่นนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาเล่มนี้ไปด้วย แต่ว่าไปโรงเรียนวันแรก น่าจะได้พวกหนังสือกลับมาแล้วก็สมุด น่าจะเยอะอยู่นะคะทุกคน น่าจะเต็มกระเป๋านี้เลยนะคะ น่าจะต้องเอาของไปนิดเดียว ก็คือเอาไปที่จำเป็นนั่นก็คือปากกา แล้วก็ลิควิด ลิควิดก็กว่าจะแกะออกได้แต่ละอันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปนะคะ ส่วนนี้ก็จะเก็บ เก็บไว้กระเป๋าหน้าค่ะทุกคน ไปอันเดียวก็ปากกาสามแท่ง ก็คือมีปากกาแดงด้วย แล้วก็หมึกซึม กบเหลายางลบ อันนี้ นี่นะคะกรรไกร เผื่อเอาไว้ตัดสิ่งของ ก็ นี่ค่ะ ก็มีพวกสีเก่าสีเก่านะคะ แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่ก็เอาไปค่ะ นี่คือกระเป๋าของเรานะคะ ก็เอาใส่ไว้ข้างหน้าเลยค่ะ นี่ มียางมัดผมไว้ข้างในนะคะ เพราะว่าเผื่อผมเราหลุดออกมา ก็ไม้บรรทัด เราจะเอาไว้ข้างหลังกระเป๋านะคะ เพราะว่ากระเป๋าเรามีข้างหลังด้วย โอเค แล้วเราก็จะเอาเป็นอันนี้ไปด้วยนะคะ สิ่งที่เราไม่เอาไปไม่ได้ ค่ะ ช้อนส้อมก็คือต้องเอาไปค่ะ แล้วก็เขียนชื่อไว้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีเพื่อนหลอยหยิบไปค่ะ ทุกคนมีเพื่อนแอบหยิบไปนะคะน่าเราอาจจะทำตกหรือเปล่าหรือไม่ก็มีคนมาหยิบออกจากกระเป๋านะคะ เรียบร้อย ส่วนนี้ก็เป็นถุงผ้าตอนป ห้า ค่ะ แต่ว่าครูอาจจะแจกให้ใหม่นะคะ แต่ว่าเราก็เอาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าครูแจกใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใช้อันใหม่มาเอามา เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราค่อยเอาอันใหม่มานะคะ หรือไม่ก็ใช้อันเก่าก็ได้นะคะ ถ้าเกิดครูแจกแบบเดิมโอเคเสร็จแล้วค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็จัดกระเป๋าเสร็จสักทีโอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ คือเราต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดเรามานั่งจริงๆเนี่ยเราจะนั่งได้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวครูจะแจกอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวมันยัดกันนะคะ ก็ใส่แบบนี้ไปก่อน เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการเปิดเทอมขึ้นป หก ปีนี้ก็คือไม่อยากเปิดเลยค่ะ อืม ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปเกมแมวหรือว่าเกี่ยวกับตัวเราก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แต่ว่าช่วงเปิดเทอมเนี่ยเราอาจจะทำคลิปเท่าเดิมหรือว่าทำคลิปน้อยลงนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ